ยังไงให้รอดแล้วก็ให้สวยนะครับ วันนี้เรามาปลูกกาแฟโรบัสต้าใต้ต้นยางพารา แต่ว่าต้องปลูกพร้อมกับยางพาราหรือหลังจากยางพาราไม่เกิน 2 ปีนะครับ เพราะว่าถ้าปลูกเกินนี้ มันต้นยางเนี่ยมันหาอาหารเก่ง ต้นนี้มันจะสู้ไม่ได้แล้วมันจะตายซะก่อน หรือไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตนะครับ โอเค การปลูกนะครับ เบื้องต้นก็คือเนี่ย นี่ กรีดถุงก่อนนะครับ ก็กรีดถุงปกติเนี่ยแหละครับ หรือเราถ้าไม่มีมีดเราก็ใช้การ ฉีกถุงเอาก็ได้นะครับ เสร็จปุ๊บแบบนี้ใช่ไหมครับ นี่มันก็จะมีรากของมันเอง วางลงไปครับ วางลงไปเนี่ยเรากดนิดนึงให้มันยืนต้น เสร็จแล้วก็ใช้จอบครับ ลากเอาหน้าดินลงไปรองก้นนะครับ ถ้ามีใบไม้เราก็เอาใบไม้รอง แต่อันนี้ไม่มีใบไม้เราก็ใช้เนี่ยครับ ดินหน้าดินตรงนี้นะครับ ขุดลงไป เพราะว่าอะไร เพราะว่าหน้าดินเนี่ยจะเป็นที่สะสมของพวก วัตถุอินทรีย์ต่างๆนะครับ เช่นใบไม้ที่มันย่อยสลายไปแล้วนะครับ เป็นปุ๋ยอยู่ชั้นหน้าดินทั้งหมด ดังนั้นเราก็ต้องเอาตัวนี้ไปรองเพื่อให้มันมีปุ๋ยเยอะที่สุดนะครับ เท่าที่ณตอนนี้ที่เราปลูกอยู่แบบนี้ แค่นี้ครับ โซนตรงนี้ที่เราขูดไว้แบบนี้นะครับ มันก็จะไม่มีพวก เขาเรียกเมล็ดพันธุ์ พวกหญ้าอะไรเงี้ยครับโซนตรงนี้หญ้าก็จะขึ้นช้าด้วยเช่นกัน ก็จะรอให้ต้นมันโตก่อน แล้วหญ้าถึงจะขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันครับ